นี่ละจ้ะ เป็นหยดเป็นหยดลงมานี่จ้ะ ประติมากรรม <laughs> ของหน้าผาป่ะพี่น้อง ธรรมชาติพระจัดสรรให้เนาะสวยงามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มือนี้ละมุนกับบนิ่งมันหนาวพี่น้อง หนาวสั่นจ้ะ นี่ละมุนจะข้ามฟากทางไปถ่ายใกล้ๆพี่น้องเบิ่งได้เนาะ ประติมากรรม ธรรมชาติจัดสรรให้นะพี่น้องเนาะ สวยงาม เป็นคือดาบเป็นคืออย่างเวิ้งลงมาเลยนะพี่น้อง น้ำแข็งได้นี่หิมะมันตกลงมาแล้วก็ มันหนาวมันเย็นจัดพี่น้อง ธรรมชาติจัดสรรให้เนาะจ้ะ ประติมากรรม สวยงามไปจ้ะพี่น้องจ้า ปกติมันสิหลายกว่านี้เด้พี่น้องเอ้ยน้ำแข็งแบบนี้แต่ปีนี้มันยังมันมาได้แค่นี้จ้ะ สวยงามแล้วจ้ะ นิรมนขับรถมาเห็นงานนิรมนเห็นมันสวยก็เลยแวะถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้ะ น้ำแข็ง มันหยดมันย่อยลงมาจากอ่า เขาเนาะจากหน้าผาเนาะเป็นพวกน้ำฝนตกแล้วพี่น้องแล้วมันนี่ก็มันหนาวแล้วมันก็เป็นน้ำแข็งหยดย้อยลงอย่างนี้แหละจ้ะ ธรรมชาติเป็นสร้างสรรค์ในเฮามาเนาะมันสวยงามพี่น้องนี่ละมนอยากให้พี่น้องเห็นนำจ้ะ สวยงาม งามบ่พี่น้องโอ้ยสะออนอยากให้พี่น้องมาเห็นของจริงจ้ะ อันนี้มันยังหนาวบ่คักปานใดเดี๋ยวถ้ามันมาอีกแห้งๆเดี๋ยวนี้ละมุนจะสิถ่ายเก็บให้พี่น้องเบิ่งอีกจ้ะ อันนี้มันยังยังหน่อยอยู่จ้ะปกติมันจะเต็มแผงเลยจ้ะตรงเนี้ย ปกติแล้วมันจะเต็มแผงเลย ข้างถนนเนาะนี่ละมุนก็บ่กล้าข้ามไปยันรถมาสิเหยียบหัวนะพี่น้อง สวยงามบ่จ้ะ ข้างทางพี่น้อง บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ยมือนี่ละมุนสั่นหนาว ประติมากรรมผา เอฟ้าผนังบ่เนาะบ่เนาะพี่น้องนี่ละมุนจากเว้าก็เว้าผิดโอ้ยนี่ละมุนก็ได้เนาะพี่น้อง มือสั่นเด้อพี่น้องเด้อ หนาวแฮง บ่ได้เอาถุงมือมา สวยงามสวยงามประติมากรรมนะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้ ที่จริงตรงทางพุ่นก็มีพี่น้องมันงามแต่นี่ละมุนขี้คร้านไปถ่ายมันไกลแล้วมันมันบ่มีที่จอดรถนำหนูหนูย้านรถไอ้เหยียบหัวหนูนะพี่น้อง <laughs> โอ้ยงาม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  เป็นคือดาบนี่พี่น้องเอ้ยแหลมๆลงมา สวยงาม สวยงาม ประติมากรรม เสียงกล้องดังก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ โทรศัพท์นิรมนมันตก มันเลยแตกพี่น้องเอ้ยแตกร้าวตรงกล้องพอดีจ้ะ เวลาซูมเวลาย่างมันสิกกกกกกกเวลาผ่านกล้องนะพี่น้อง อยากให้พวกพี่น้องมาเห็นนำเด้ อยากให้ทุกๆท่านมาเห็นนำเด้จ้ะ ของจริงจะสวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ย กล้องนิรมนก็บ่ค่อยดี ประติมากรรมบ่ <laughs> น้ำแข็งมันเป็นคือดาบนี่พี่น้องเอ้ย เสียเสียเลยไอ้ลักตรงนี้มันเลยบ่งาม เสียงรถจะดังเลยพี่น้อง นิรมนถ่ายข้างทางจ้ะ มันจะคุมคุมไปคุมคุมมานะ โอ้ยหนาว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  โอเคจ้ะพี่น้องจ้า นิรมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม นิรมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ให้นิรมนเป็นกำลังใจให้นิรมนเด้อพี่น้องเด้อ นิรมนจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้าพี่น้องจ้า ขอขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน แล้วก็เพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าพี่น้องจ้า เงินทองหลั่งไหลมาเทมา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะจ้าพี่น้องจ้าขอขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมเด้อกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้นิรมนเด้อพี่น้องเด้อ